ครับผมก็ขอสวัสดีนะครับ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lekki Story นะครับผมวันนี้ผมมีเกร็ดความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับโรคไตวายเรื้อรังกินอะไรนะครับ ถึงมีความสุขในการใช้ชีวิตนะครับผมมาฝากก่อนที่จะเข้าไปชมนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ กดติดตามช่อง Lekki Story ด้วยนะครับ ครับ ทีนี้เรามารู้จักประเภทของโรคไตนะครับ แล้วก็อาการของโรคไตนะครับ แบ่งออกเป็น สอง ประเภทหลักนะครับ ก็คือโรคไตวายเฉียบพลัน และก็โรคไตวายเรื้อรังนะครับ ของโรคไตวายเฉียบพลันนะครับ ลักษณะก็คือไตสูญเสียการทำงานอย่างรวดเร็วนะครับ ในระยะเวลาสั้นๆนะครับ แล้วก็โอกาสในการรักษาหายนะครับ ถ้าหาสาเหตุและรักษาทันเวลานะครับ สามารถกลับมาทำงานตามปกติได้ แล้วก็สาเหตุนะครับก็คือการขาดน้ำอย่างรุนแรง ติดเชื้อในกระแสเลือด ได้รับสารพิษนะครับ แล้วก็ผลข้างเคียงจากยานะครับผม ส่วนโรคไตวายเรื้อรังนะครับ ลักษณะก็คือไตเสื่อมอย่างช้าๆ นานๆ หลายๆเดือนถึงปีนะครับ โอกาสรักษาหายนะครับ ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ ต้องดูแลต่อเนื่องและ ประคับประคองชะลอโรคนะครับผม สาเหตุของการเกิดโรคนะครับ ก็คือโรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวานนะครับ เป็นต้น ครับ ทีนี้เรามาดูระยะของโรคไตนะครับ แบ่งตามค่าการกรองของไตนะครับผม โดยจะแบ่งออกเป็น ห้า ระยะนะครับ ระยะแรกนะครับก็คือค่าการกรองของไตนะครับ น้อยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไตนะครับมีปัญหาเช่น มีภาวะโปรตีนรั่วนะครับผม อันนี้นะครับเป็นประมาณร่างกายจะขาดโปรตีนนะครับ เราจะต้องเพิ่มโปรตีนเข้าไปนะครับ แล้วก็ควบคุมพฤติกรรมการกินนะครับ ระยะสักสักไอ้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนในเรื่องของระยะที่สองนะครับ ค่าการกรองของไตเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไตนะครับ ไตเขาเรียกว่าไตเสื่อมเล็กน้อยนะครับผม ส่วนระยะที่สามนะครับ ค่าการกรองของไตเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ สามสิบถึงห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเห็นว่านะครับ ค่าการกรองของไตนะครับ จะน้อยกว่าในระยะที่สองนะครับผม เรียกว่าไตเสื่อมปานกลางนะครับ ตรงนี้เรานะครับต้องคุมนะครับ อาหารแล้วก็น้ำเครื่องดื่มนะครับ หรือว่า ดูแลพฤติกรรมการกินนะครับให้มากกว่าในระยะที่สองนะครับส่วนระยะที่ระยะที่สี่นะครับระยะที่สี่เนี่ยนะครับค่าการกรองของไตนะครับจะอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาเรียกว่าไตเสื่อมมากนะครับต้องต้องเราต้องเริ่มวางแผนแล้วนะครับต้องเริ่มวางแผนในเรื่องของวางแผนการรักษาแล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของระยะที่ห้าระยะสุดท้ายนะครับค่าการกรองของไตจะน้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกว่าไตวายระยะสุดท้ายนะครับ ต้องทำการบำบัดทดแทนไตนะครับ มีสองแบบก็คือ การฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมและการล้างหน้าท้อง ทีนี้เรามาดูอาหารนะครับ ที่เราสามารถกินได้และ กินไม่ได้นะครับสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคไตนะครับ ครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของโปรตีนกันก่อนนะครับคนไข้โรคไตเนี่ยนะครับ ต้องการโปรตีนเป็นจำนวนมากเพื่อไปซ่อมแซมนะครับส่วนที่สึกหรอ เนาะทุกคนจะสังเกตว่าคนไข้ที่มีโรคประจำตัวก็คือโรคไตเนี่ยนะครับจะ กิน ได้ น้อยนะครับกินได้น้อยก็คืออย่างเช่นสิ่งที่คนไข้โรคไตต้องกินเป็นประจำเลยก็คือไข่นะครับไข่ต้มเนี่ย นะครับคนไข้โรคไตจะต้องเลือกกินแค่ไข่ขาวนะครับไข่แดงเนี่ยนะครับ จะมีไขมันอิ่มตัวนะครับมิฉะนั้น ไข่แดงเนี่ยจึงไม่จำเป็นต่อคนไข้ที่มีโรคประจำตัวคือโรคไตนะครับส่วนต่อมานะครับผมสิ่งที่ คนไข้ต้องการอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับหมูนะครับหมูเนี่ยไม่ใช่หมูสามชั้นนะครับต้องเป็นหมูเนื้อแดงนะครับที่ติดมันน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็อกไก่นะครับอกไก่เนี่ย ครับไม่ใช่ว่าจะรับประทานอกไก่หรือไก่ได้ทุกคนนะครับสำหรับคนไข้ที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคไตนะครับ มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลักก็คืออาจจะมีโรคประจำตัวแทรกซ้อนที่ไม่สามารถรับประทานไก่ได้อย่างเช่นโรคเกาต์นะครับตรงนี้เนาะก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าเรากินอะไรได้กินอะไรไม่ได้นะครับผม ทีนี้เรามาดูสิ่งที่ห้ามนะครับหรือไม่ควรรับประทานเลยนะครับนั่นก็คือ อันแรกเลยนะครับเนื้อวัวนะครับเนื้อวัวหรืออ่า อาหารทะเลนะครับอาหารทะเลก็ไม่ควรรับประทานเพราะว่า ในอาหารทะเลเนี่ยจะมีเกลือเป็นส่วนผสมก็คือทำให้เค็มนะครับส่วนเนื้อนะครับเนื้อวัวเนี่ยมันจะมีสารบางอย่างหรือว่า มันจะมีไขมันบางตัวที่ทำให้เวลาเรารักษาอย่างเช่นฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเนี่ยนะครับ จะทำให้ของเสียตรงนี้ไปคั่งอยู่ในเลือด ครับ และไม่สามารถ อ่า นำออกมาจากร่างกายได้ผ่านการฟอกเลือดนะครับ มันจะทำให้ คนไข้นะครับที่ฟอกเลือดเนี่ยเหนื่อยหรือว่าของเสียสะสมนะครับ แล้วก็ น้ำนะครับ ถ้าเรารับประทานน้ำเป็นจำนวนมากจนเกินไปเนี่ย มันจะสามารถทำให้น้ำท่วมปอดได้ หรืออาจจะหายใจหอบเหนื่อยนะครับ ครับ ทีนี้เรามาดูนะครับผม ผลไม้และผักนะครับ ที่เราควร เลือกทานและก็เราควรเลี่ยงในการรับประทานนะครับ จะเริ่มต้นที่ ที่ควรเลือกทานก่อนนะครับ จะเริ่มต้นที่ผักนะครับ ก็จะมีมะเขือยาวนะครับ พริกหยวก แล้วก็ถั่วเป็นต้นนะครับ เพราะว่า มันมีโพแทสเซียมต่ำ เราสามารถทานได้นะครับ สำหรับคนไข้ที่เป็นโรคไตนะครับผม ทีนี้ผลไม้นะครับผม ผลไม้เนี่ยนะครับ เราจะทานได้ก็คือแอปเปิลนะครับ มังคุด เงาะ สับปะรด นะครับ เป็นต้น แล้วก็จะมีอื่นๆอีกนะครับ ทุกคนสามารถ ดูได้ใน อินเทอร์เน็ตนะครับ เนาะ ทีนี้ ผักผลไม้ที่เราควรเลี่ยงนะครับ หรือว่าไม่ควรรับประทานเลย เพราะนะครับผม สิ่งที่ผมจะพูดเหล่านี้นะครับ ต่อไปนี้นะครับ ก็คือเป็นสิ่งที่มีโพแทสเซียมสูงนะครับ จึงไม่เหมาะกับ ผู้ป่วยที่ เป็นโรคไตนะครับ ก็จะมีหลักๆเลยนะครับ ห้ามเลยก็คือกล้วย ไม่ว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ หรือว่ากล้วยหอมนะครับ ก็ไม่ควรรับประทาน ต่อมานะครับ ก็จะมีมะขามหวานนะครับผม อ่า ทุเรียนนะครับ ฝรั่ง มะละกอสุกนะครับ อันนี้ควรหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะครับผม ทีนี้ผักที่ควรเลี่ยงนะครับ คะน้า นะครับ มีคะน้า มีฟักทอง มีแครอท มีมะเขือเทศ แล้วก็มันฝรั่งทอดเป็นต้นนะครับ ตรงนี้เราควรเลี่ยงนะครับ เพราะโพแทสเซียมในสิ่งที่ผมกล่าวมาข้างต้นสูงมากนะครับ อาจจะทำให้ คนไข้เราเหนื่อยได้นะครับผม ครับ ทีนี้เรามาสรุปกันนะครับผม ข้อแรกนะครับ ไม่เค็ม ไม่เค็มคือเราจะไม่ใช้น้ำปลานะครับ หรือว่าใช้ได้แต่ไม่เกิน สอง ช้อนชาต่อวันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์เนี่ยอย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยขอให้กิน สี่ถึงหก ช้อนโต๊ะต่อมื้อ หรือเท่ากับ สาม กล่องไม่ขีดไฟนะครับ แล้วก็กินไข่ขาวเนี่ยอย่างน้อยนะครับ วันละ สองถึงสาม ฟองนะครับ ต่อมื้อนะครับ ตกวันหนึ่งก็ หกถึงเก้า ฟองนะครับผม ต่อไปนะครับ ก็เราควรนะครับหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์หรือว่าอาหารที่เป็นแบบแปรรูปหรือกระป๋องนะครับ ผลไม้กระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ อันนี้ อ่า แนะนำให้หลีกเลี่ยงนะครับ เพราะว่าในนั้นนะครับจะมีในเรื่องของโพแทสเซียมเยอะ โซเดียมเยอะนะครับผมเนาะ ต่อไปนะครับ รับประทานผักสุกทุกมื้อนะครับ มื้อละ หนึ่งถึงสอง ทัพพีนะครับ โดยเลือกผักที่สอดคล้องกับค่าโพแทสเซียมของเราที่ผมกล่าวไปข้างต้นว่าอะไรคือผักที่โพแทสเซียมต่ำ อะไรคือผักที่โพแทสเซียมสูงนะครับ เราก็ไปดูเอานะครับเนาะ ก็ ต่อมานะครับ รับประทานผลไม้ได้นะครับ รับประทานได้ แล้วก็เลือกชนิดที่ต้องรับประทาน อย่างเช่นกล้วยเนี่ย ไม่ควรรับประทานเราก็ไม่ต้องรับประทานนะครับ เนาะ ในส่วนนี้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ค่าโพแทสเซียมเนี่ยนะครับ เพิ่มขึ้นสูงนะครับ สูงแล้วทำให้เราเหนื่อยหอบนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ในเรื่องของน้ำนะครับ น้ำเนี่ย ถ้าคนไข้ที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคไตนะครับ สิ่งที่ทานได้ก็คือน้ำเปล่าสะอาดเท่านั้นนะครับ จะไม่สามารถทานชากาแฟหรือนมอื่นๆได้นะครับเนาะ แล้วก็ในเรื่องของการคุมน้ำเนี่ย นะครับ ให้ตวงไว้นะครับ อยากให้ตวงแล้วก็มีขวดน้ำส่วนตัวนะครับ ประมาณ หกร้อย มิลลิลิตรต่อวันนะครับ เพื่อจะช่วยให้นะครับ ร่างกายเนี่ยขับน้ำขับของเสียออกมาได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่เหนื่อยนะครับ เนาะ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ คุณผู้ชมทุกท่านที่ เข้ามารับชมจนจบ สุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง Lekki Story ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ บ๊ายบาย